ชิลมากเลย เย็นมาก
สวัสดีครับ พวกเรา Chill in Nature วันนี้จะพาทุกคนมาชิลใกล้ธรรมชาติ ที่ลานกางเต็นท์กรีนแคมป์ อ่างเก็บน้ำเขาจุกจังหวัดระยอง บรรยากาศจริงจะเป็นอย่างไร ไปดูไปชมกันเลยครับ
กรีนแคมป์นะคะ
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
มาถึงกันแล้วนะครับ ที่นี่ก็คือ Green Camp ซึ่งจะอยู่บริเวณอ่างเก็บน้ำเขาจุกจังหวัดระยอง ซึ่งดูแล้วลานตรงนี้นะครับก็จะกว้างวิวอ่างเก็บน้ำและก็จะมีลมพัดตลอดทั้งวัน และลานที่นี่สามารถนำรถเข้าไปจอดที่ลานได้เลย วันนี้เราจะนอนเต็นท์หลังคากันครับ
กินแคมป์แล้วเราจองไว้นะคะ เราจองไว้ เข้าไปดูล็อกก่อน พี่อ่านกำลังกางเต็นท์อยู่นะคะ กางง่ายรวดเร็วมาก แต่มีฝน โอ้กางเก่งจัง นะคะ เราหนึ่งล็อก นี่พี่อ่านกำลังจัดเต็นท์อยู่นะคะ กางง่ายมากเลย แป๊บเดียว2 นาที สนุกมากเลย ชิลมากเลย
Chill in Nature.
Chill in Nature นะคะ มีชิงช้าให้เล่นด้วยนะ นี่มืออาชีพกำลังต่อโต๊ะอีกตัวนะคะ ตัวนี้ไม่พอ เย่เร็วจัง เก่งจัง คุณสามีเก็บก่อนนะคะ ไม่ได้ใช้ สายต่อปลั๊กไฟ ไอทีเก่านะคะ ไอทีบริษัท ไอทีของบริษัท เก็บเขาต้องเก็บแบบเป็นระเบียบ นี่กินชาบูกันนะคะ กับคุณสามี เย่ บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ กินแคมป์ชิลมาก อร่อยชิลมากเลยนะคะ มาแคมปิ้งกันนะคะ
อรุณสวัสดิ์กับเช้าวันใหม่นะครับ นี้เมื่อคืนหนาวมาก ลมแรงแรง อรุณสวัสดิ์ครับ
ชิลมาก สวัสดีค่ะที่รัก
สวัสดีครับ
คุณสามี
<laughs>
หนาวมากเมื่อคืน ดีนะที่ปิดอะไรนะ
ปิดหน้าต่างเต็นท์หน้าต่างเต็นท์
ปิดหน้าต่าง
ดูบรรยากาศยามเช้า
เท่าไหร่ 17-18 องศาเหรอ
18 องศาใช่
ตอนเที่ยงคืน
ใช่แล้ว บรรยากาศยามเช้าๆนะครับ ท้องฟ้าสดใสมากวันนี้ สมาชิกพายเรือคายักกันสนุกเลย อยู่ยามเช้าวันนี้ ท้องฟ้าสดใส นะครับเดี๋ยวเราไป ทานกาแฟกันดีกว่ายามเช้า ครับ ไงครับ อร่อยไหม ย่า
อร่อยอะค่ะ คนชงอร่อย
ว้าว
Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I, forever, wild and free. Hands collide like waves on the shore. Every touch leaves me craving more. Eyes meet, worlds' colors collide with you. Love's where I reside. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I, forever, wild and free. Even in dark skies, your light remains through every storm. You ease my pain, a rhythm of hearts. No need to pretend, this love story will never end. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease.
Heartbeats sink into this melody. You and I forever, wild and free.
สำหรับค่าบริการการกางเต็นท์ คิด 200 บาทต่อท่าน ถ้ากางทาร์ปคิดเพิ่ม 200 บาท มี Wi-Fi ห้องน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่น เช็คเอาท์ตอนเที่ยง งดใช้เสียง 4 ทุ่มครับ
มาดูห้องน้ำ มีชายหญิง ก็จะเป็น มี เครื่องทำน้ำอุ่น นะครับแล้วก็ อีกห้องหนึ่ง ก็ ตรงนี้ ก็มีเครื่องทำน้ำอุ่น นะครับ ว้าวสะอาดดีจัง แล้วก็มี อ่างล้างหน้า นะครับดูน้ำสิ พอใช้ได้ โอ้น้ำแรงดี โอเค บนด้านหลัง ห้องน้ำชาย นะ ก็จะเป็นโถปัสสาวะ นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ เราก็มา แคมปิ้งที่กรีนแคมป์เขาจุกนะครับ ก็บรรยากาศก็รู้สึกว่า สดชื่น เนาะ
ใช่เย็นสบาย
สดชื่นมาก เย็นสบายหนาวเลยแหละ
หนาวด้วย
เนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็คงต้องจบเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ กับ Chill in Nature นะครับ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย